สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ครูแตจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วย เศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการพึ่งพาตนเองค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการพึ่งพาตนเองนะคะ ครูแตมีนิทานมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ ให้เด็กๆไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ
รื่อง มือน้อยๆปลูก ผู้เขียนเรื่อง ตุ๊บปอง เรืองศักดิ์ ปิ่นประทีป ผู้วาดภาพ เปรมาจาตุกัญญาประทีป มือน้อยๆปลูก ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้องเบิกบานแจ่มใส พรวนดินรดน้ำเด็ดหญ้าที่แทรกขึ้นมาแปลงผักชูใบ พ่อพรวนดินในกระถาง ตุ๊บปองพรวนบ้าง พ่อยิ้มชื่นใจ แม่เด็ดยอดผักตำลึง ตุ๊กติ๊กเด็ดดึง แม่ยิ้มชอบใจ ถั่วงอกในกระบะนั้นก็โตเหมือนกันกินได้กินได้ ผักบุ้งก็โตโตโต โอ้โห โอ้โห กินได้กินได้ กระเพราพริกโหระพา ใบปรกดกจ้า กินได้กินได้ คะน้าก็โตเขียวปี๋ ก็ดีก็ดี กินได้กินได้ เดี๋ยวแบ่งเป็นกำดีกว่า ให้ยายนะป้าข้างบ้านกินได้ ให้เพื่อนก็ดีสินะ พ่อแม่เพื่อนจะผัดให้กินไง จัดแจงแบ่งปันอย่างดี กำนั้นกองนี้ ของใครของใคร พ่อแม่ลูกๆสะกิด เย็นนี้คิดคิดจะกินอะไร สี่คนเข้าครัวช่วยกันหั่นนี่เด็ดนั่นสนุกกันใหญ่ ตุ๊กติ๊กนั่งหั่นผักบุ้ง ตุ๊บปองดูยุ่ง เด็ดตำลึงกำใหญ่ พ่อสับหมูสับสับสับ เอาไว้ใส่กับต้มตำลึงไง เตรียมหม้อตะหลิวกระทะแม่พร้อมแล้วจ้ะ ผัดได้ต้มได้ พ่อชวนลูกๆยกจานจัดโต๊ะอาหารเตรียมไว้เตรียมไว้ อาหารจานเด็ดเสร็จแล้วกลิ่นหอมรสแจ๋วชามใหญ่จานใหญ่ แกงจืดตำลึงหมูสับเต้าหู้ด้วยครับ อุ๊ยน้ำลายไหล ผักบุ้งผัดใส่เต้าเจี้ยว น่าเคี้ยวน่าเคี้ยว อุ๊ยน้ำลายไหล อ้อมีอีกจานหนึ่งนะ ไข่เจียวปูจ้ะ อุ๊ยน้ำลายไหล อาหารอร่อยอร่อย เพราะมือน้อยๆปลูกไว้อิ่มใจ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องมือน้อยน้อยปลูก เด็กๆจะเห็นได้ว่า ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลย ช่วยกันปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองในบ้านด้วยค่ะ ต่อไปครูแตจะพาเด็กๆไปรู้จักกับการพึ่งพาตนเองนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การพึ่งพาตนเองสำหรับเด็กก็คือ ครูแตจะยกตัวอย่างการพึ่งพาตนเองนะคะ คือการพึ่งพาตัวเองช่วยเหลือตนเองเวลาอาบน้ำหรือแต่งตัวด้วยตนเองค่ะ ต่อมานะคะ คือการพึ่งพาตนเอง การรับประทานอาหารด้วยตนเอง ให้หมดไม่เหลือทิ้งค่ะ ต่อมาคือการพึ่งพาตนเอง การเก็บของเล่นของใช้เข้าที่นะคะ เมื่อเด็กๆใช้หรือเล่นของเล่นนั้นแล้ว เด็กๆควรเก็บเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยค่ะ และต่อมานะคะ คือการพึ่งพาตัวเอง การปลูกผักรักสุขภาพค่ะ คือการปลูกพืชผักสวนครัวที่เด็กๆสามารถปลูกร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ได้เองที่บ้านนะคะ แล้วสามารถนำผักที่ได้มาปรุงอาหาร โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดด้วยค่ะ การพึ่งพาตนเองก็คือการที่เด็กๆทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเองนะคะ ก็จะทำให้แบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับพืชผักสวนครัวที่บ้านของเด็กๆเองนะคะ เสร็จแล้วส่งในไลน์กลุ่มห้องให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูแตขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ